ก็ราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับผมก็ วันนี้นะคุณผู้ชมนะ โอ้โหเปิด เขาเรียกว่าเปิดข่าวมาโอ้โหตัวเลขโควิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะ ขึ้นเยอะมากๆจริงๆก็ยังไงก็อย่าลืมระมัดระวังกันนะครับ อยู่บ้านได้ก็อยู่นะครับถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆแต่ถ้าต้องทำมาหากินออกไปทำงานเหมือนอย่างผมอย่างเงี้ยซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็พยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดพกแอลกอฮอล์ฉีดแบบ เชื่อไหมผมใส่แอลกอฮอล์ในกระเป๋า2ขวดนะ <laughs> ฉีดแบบโอ้โหวันหนึ่งหมดอ่ะก็คือมันต้อง save ตัวเองจริงเนาะเพราะว่าเราก็ต้องทำมาหากินนะฮะ แล้วก็วันนี้นะฮะคุณผู้ชม เอาใจสายสีบรอนซ์เงินนะฮะ เอาใจสายสีบรอนซ์เงินกันหน่อยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือ คุณพ่อคุณแม่นะครับจะชอบสีบรอนซ์เงินกันเยอะมากแล้ววันนี้นะก็มีการใส่แม็กแต่งมาต้องบอกว่าสีบรอนซ์เงินเนี่ย ใส่แม็กแต่งแล้วนี่โอ้โหหล่อไม่แพ้สีอื่นเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วก็วันนี้นะจะแนะนำเจ้าเกรดตัว Z นี้ด้วยว่า เขาให้อะไรมาบ้างเพราะว่าคันวันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มไม่ได้เลยจะเห็นภาพลักษณ์ความเป็นเดิมๆเยอะที่สุดนะฮะไปครับ นี่ครับผม ตัว Z สีบรอนซ์เงินนะคะคุณผู้ชม นะที่เราแบบว่า หลายๆท่านที่จะซื้อ4ประตูก็หมายปองรุ่นนี้กันซะเยอะเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวนี้ขออนุญาตซูมออกนิดนึงนะฮะ ราคารถตัวนี้นะครับ 882,000 บาทนะฮะ 882,000 บาท อะไรเนี่ยที่มันโดนใจคุณผู้ชมทำให้ซื้อตัว Z เยอะ อันดับแรกเลยครับไฟหน้านะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีกระจังหน้าชุบโครเมียมนะฮะต้องบอกว่าช่วงหน้าเนี่ยด้านหน้าเนี่ย แบบตัวท็อปหมดทุกอย่างเลยนะผมจะบอกให้นะครับ ไฟตัดหมอกดูฮะเป็นหลอด LED นะครับ ไฟตัดหมอกเป็นหลอด LED นี่คือแบบว่าแบบเดียวกับตัวท็อปทุกอย่างเลย นะครับนี่เดี๋ยวผมแกะไอ้ติ๊กเกอร์ตัวนี้ให้ดูนะครับ ติ๊กเกอร์ตัวนี้ แกะแล้วสีเป็นอะไรไหมไม่เป็นนะฮะ แกะให้ดู นี่นะครับเพราะว่ามัน wrap กันรอยมานะครับมันไม่ได้มีกาวแบบ แน่นอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับนี่เป็นไง พอแกะออกแล้วสวยไหมนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับช่วงหน้าเนี่ยเดิมๆทั้งหมดเลยนะล้อที่ใส่มานะครับอันนี้ใส่เป็นใบพัด7ก้านครับคุณผู้ชม นะล้อแรงก็ต้องน็อตสีแดงฝาปิดดุมสีแดงครอบดิสแดงนะครับ นี่ก็ใส่มาแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะฮะเดิมๆโรงงานแล้วเนี่ยเป็นแม็กขอบ 18 ลูกค้าก็ใส่ 18 เหมือนเดิมนะครับใส่ 18 เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนลายใหม่เป็นใบพัด ถามว่าลายใบพัดดีไง ผมชอบอย่างนะ เนี่ยเวลาล้วงมือเข้าไปอย่างเงี้ยมันล้วงง่าย คือมันทำความสะอาดง่ายนะครับมันทำความสะอาดง่ายแล้วต้องบอกว่า ไอ้แม็กลายเนี่ยมันเป็นลายที่แบบไม่ค่อยจะเบื่อนะคุณผู้ชม มันไม่ค่อยจะเบื่อคือมันสามารถใส่ได้ยาวๆเลย นะครับไม่ต้องแบบว่าเอ้ยพอเขาเปลี่ยนลายเราก็เปลี่ยนตามไอ้ลายพวกนี้ค่อนข้างที่แบบ ใส่แล้วแบบ10 ปีก็ยังได้นะครับมันก็ดูแบบสวยอยู่เพราะมันเป็นลายล้อแม็กที่แบบ ใกล้เคียงกับลายเดิมโรงงานอะไรประมาณนี้นะฮะความน่ามองอะนะสำหรับตัวผมนะแต่ไม่รู้ FC คิดไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันมาพูดคุยเล่นกันนะฮะ คันนี้นะฮะใช้ยาง 265 60 ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ไม่มีการโหลดแต่อย่างใดนะครับอันนี้ไม่มีการโหลดเลยนะก็จะได้รูปทรงเดิมๆแบบนี้ นะฮะ สำหรับรุ่นตัว Z เนี่ย เราได้เบรก ABS มาแล้วนะฮะ เบรก ABS เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมของ อีซูซุ นะผมบอกอย่างหนึ่ง เบรก ABS เนี่ยเขาให้มาทุกรุ่นก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่ อีซูซุ ให้มาตั้งแต่เริ่มต้นคือระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรก เพิ่มแรงดันน้ำมันเบรก นะครับฉะนั้นความเสถียรในการเบรกนะครับทั้ง4ล้อหรือว่าเวลาเบรกกระทันหันเนี่ย รถมันจะนิ่ง นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายท่านอาจจะยังไม่รู้เพราะมันไม่ได้มีแค่ ABS อย่างเดียวมันมีตัวเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกให้แล้วก็กระจายนะครับน้ำมันเบรกทั้ง4ล้อนะครับให้มันเสถียรเบรกเสถียรมากขึ้นซึ่งอันนี้ผม รู้มานะว่าบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ย มีเบรก ABS ให้ก็จริงแต่ไอ้ระบบที่มันซ่อนอยู่อย่างพวกกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเนี่ยเขาไม่ได้มีมาให้ทุกรุ่นนะฮะแต่ อีซูซุ เราให้มาทุกรุ่นนะครับนะ จุดยึดคอม้านะครับก็ปรับใหม่สูงขึ้นนะมีเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อย นะครับแบบนี้นะฮะสำหรับคันนี้นะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคุณผู้ชม ซึ่งตัว Z 4 ประตูยกสูงอย่างเงี้ยเครื่องยนต์ 1.9 เราจะมีให้เลือก 2 ตัว นะครับเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ โลโก้ Highlander นะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ดูดีมากขึ้นก็เป็นชุบโครเมียมมาให้ นะครับ ที่ปัดน้ำฝนตัวฉีดเนี่ยจะอยู่บนก้านปัดเลยแบบนี้ built-in มาให้ นะฮะซึ่งจะทำให้ มันฉีดน้ำเนี่ยมันไม่ฟุ้งกระจายนะครับมันก็จะฉีดลงมาประมาณตรงนี้แล้วตรงนี้ก็กวาดปัดขึ้นไป นะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นด้านบนสีเดียวกับตัวรถด้านล่างฐานสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบนี้มาให้ นะครับนี่ตัวกระจกก็จะลักษณะนี้บานใหญ่ๆมองเห็นชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ บันไดข้างนะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับที่เหยียบสีดำแบบนี้ มือเปิดประตูนะฮะจะเป็นชุบโครเมียมมาจากโรงงานอันนี้ที่ผมบอกมาทั้งหมดนะเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยยกเว้นล้ออย่างเดียว นะฮะนี่มีสติกเกอร์ตรงเสาสีดำมาให้แบบนี้ นะครับ สเปคล้อหลังก็แบบเดียวกับล้อหน้านะครับ ส่วนกระจกไล่ฝ้านะครับตัวนี้มีไล่ฝ้ามาให้แล้วนะฮะ ไฟเบรก เป็นไฟเบรกแบบ LED นะครับซึ่ง ตัวท็อปก็ใช้แบบนี้นะครับฉะนั้นตัว Z เนี่ยขายดีเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยทำมาเหมือนตัวท็อปมาก ใกล้เคียงกันมากต่างแค่ออปชันเรื่องความสะดวกสบายนิดหน่อยเท่านั้นเอง นะฮะบันไดโทษทีครับกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายเนี่ยจะเป็นเหยียบ2 step นะครับก็จะเหยียบตรงนี้ทีนึงตรงนี้ทีนึงแล้วก็ข้ามเข้า กระบะหลังมันจะทำให้เราเหยียบง่ายขึ้นนะเพราะว่าหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมกันชนท้ายบางอันก็ตรงไปอย่างนี้ใช่ไหมสำหรับรุ่นเมื่อก่อนแต่ทำไมเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแปลงลงมาเว้าอย่างนี้ ซึ่ง ไม่เข้าใจว่าทำไมทำคือจริงๆประโยชน์ในการใช้งานก็คือตรงนี้แหละฮะ เวลาที่ตรงนี้มันต่ำกว่าเวลาเราขึ้นเหยียบก้าวแรกมันจะใกล้กว่า นะครับนี่คือแบบนี้นะฮะ ส่วนช่วงล่างนะครับคันนี้เป็นแหนบแบบใหม่นะเป็นแหนบ3แผ่นนะคุณผู้ชมเห็นไหมจะมีแค่3แผ่น นะครับซึ่งตัวแหนบเนี่ยจะมีขนาดยาวและใหญ่กว่ารถ ปกติทั่วๆไปนะครับที่มีแหนบจำนวนเยอะนะฮะ เขาก็ให้ในเรื่องของการให้ตัวให้ความนุ่มนวลนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยนี่ฮะยางอะไหล่ ปัจจุบันยางอะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับไม่ได้เป็นล้อแม็กเหมือนรุ่นก่อนๆแล้ว นะ ให้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะครับแต่ว่ายางเนี่ย ก็จะเป็นยางซีรีส์เดียวกัน นะครับแม็กกระทะ ยางอะไหล่เป็นกระทะ นะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว Z นะภายใน ส่วนของภายในเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปเจาะลึกแบบละเอียดให้ดูอีกคลิปหนึ่งดีกว่า เนาะเพราะว่า จะได้แบบว่า เขาเรียกว่าละเอียดกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำรวมๆแล้วคลิปมันเร็วเกินเดียว <laughs> มันจะได้แบบไม่ละเอียด นะครับนี่ สำหรับตัว Z นะอย่างที่บอกราคา 882,000 บาทในเกียร์ธรรมดาที่ให้มานะครับ ส่วนเกียร์ออโต้ราคา 917,000 บาท มีทั้งหมด 5 สีนะคุณผู้ชมนะ ขาวมุกบรอนซ์เงินดำส้ม เอาเทาดำเทาดำนะ ถ้าสีขาวมุกไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ท่านต้องบวกเข้าไป 7,000 นะครับท่านต้องบวกเข้าไปอีก 7,000 นะแต่ถ้าสีอื่นไม่ต้องบวกเลยราคาตามใบราคา นะฮะก็สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองสีบรอนซ์เงินอยู่นะฮะ บอกเลยไม่ผิดหวังนะครับ1เลยดูแลง่าย2สีเนี้ยเป็นสีหนึ่งที่หลายๆคนพูด 80% หรือ 90% ที่เซลล์ต้นขายรถมาเขาจะบอกว่า นานๆไปมันก็ดูไม่เก่ามันก็ยังดูใหม่นะฮะ ก็ถ้าท่านใดสนใจครับก็ตอนนี้ดาวเริ่มต้น 5% ก็มีแถมแม็กแต่งอะไรเรียบร้อยแล้ว นะทักมาสอบถามมาคุยกันนะครับผม เนาะโอเคครับผมก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเซลล์ต้นทำคลิปภายในให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน สวัสดีครับ